พริกไทยดำ
ก็เน้นเลยนะครับ
original ดั้งเดิม
ขอบคุณครับ รีบไปไหนรีบไปไหน
ไปหาพ่อหน่อยพักผ่อนเดินเที่ยวหน่อย
โอ้โหเขามีตรวจจับเวลาด้วยนะ โอ้โห สวยงามมาก
วัดอุณหภูมิครับผม
มีวัดอุณหภูมิด้วย
เพราะว่าไม่ให้เกิดไขมันทรานขึ้น
โอ้ร้ายว่ะ
ถ้าเกิดมันเป็นไอ้ smoke point ปั๊บเนี่ยเกิดไขมันทรานขึ้นแน่นอน แล้วก็น้ำมันจะไหม้และยีดำ
ใช่ ดูน้ำมัน
เปลี่ยนน้ำมันทุกวันครับ น้ำมันใหม่ทุกวันนะฮะ
น้ำมันใหม่ทุกวันนะคะ
ไก่จาก CP ครับผม ไม่ใส่ผงชูรสครับ
ขายทุกวัน
ใส่รสดี
ขายทุกวันไหม
แล้วทำไมมันถึงอร่อยอ่ะพี่ผงชูรสรสดีก็ไม่ใส่แต่อร่อยมากเลยมาชิมละ
เพราะว่าคนทอดมันเจ๋งฮะ
<laughs> แมวชิมเมื่อกี้นะคะ สูตรผักชีเนาะ
ครับ
ลูกผักชีอะอร่อยมาก
มากครับผมขอบคุณครับ กินละฮะกินละฮะ
โอ้โอ้
ได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็จะตักขึ้นอย่างนี้นะฮะ
สีสวยมากทุกคน มาชิมกันได้นะคะ เลย BYD มานะคะ ศูนย์รถยนต์ BYD มาก็จะเจอเช้าๆ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ มาอุดหนุนได้ค่ะ อร่อยมาก ไหนจิโอ้โห น่ากินสุดๆ มาอุดหนุนกันนะคะ ข้าวนุ่มมาก ข้าวนุ่มจริงๆ เออว่ะ นุ่ม ไก่ยังกรอบอยู่เลย เออจ๋านุ่มมาก ข้าวนุ่มมาก อร่อย
เฮ้ย
เราชอบรสลูกผักชีอร่อย
ล็อกประตูดีๆกุญแจรถอยู่ไหน
อันนี้นั่งกินในรถนะทุกคน ได้เยอะมาก คุ้มมาก Recommend เลย ข้าวก็นุ่ม ไม่เคยกินข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วแบบข้าวนุ่มอย่างนี้อะ เอาจริงๆ เอาจริงๆ บอกตรงๆ เลือกข้าวได้ดีมาก แนะนำทุกคน ไปจัดเลย ร้านพี่น็อก มันอร่อยมากทุกคน กินเพลินจนลืมเลยว่าเขามีน้ำจิ้มมาให้นะทุกคน เป็นน้ำจิ้มแม่ประนอมนะ โอ้ กลิ่นนี่ใช่เลย ถูกต้องเลยของแม่ประนอม ลืมค่ะทุกคน อร่อยจนลืมอ่ะ คิดดู กินเพลินอ่ะ ลองจิ้มดูนะว่าจิ้มแล้วรสชาติจะเป็นยังไง ชัดเจนนะคะ น้ำจิ้มแม่ประนอม จิ้มไก่ทอดยังไงก็อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อยนะทุกคน ไม่ต้องจิ้มก็ได้ กินจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ลืมจิ้ม สุดยอดจริง ต้องลองนะทุกคน ไม่ต้องเชื่อ ไปลองเลย